เห็นภาพนี้แล้วก็ช่วยคุณแม่หน่อยนะคะ
ค่ะ ถ้าใครเห็นเบาะแสแจ้งเลยนะคะ
ค่ะส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะช่วยตามหาลูกค้าให้หน่อยแม่ค้าลอตเตอรี่บอก
ค่ะ
บอกว่าเอาเงินมาให้เนี่ยซื้อซื้อลอตเตอรี่สองร้อยแต่ให้แบงค์พันหนึ่งใบและแบงค์ร้อยอีกหนึ่งใบ
ค่ะ อา โอ้
มันเกินไปเยอะเลย
ค่ะ
อยากให้ลูกค้าเนี่ยมาเอาตังค์คืนหน่อยอยากแค่ด้วยกันเนี่ยนะคะก็เห็นเอาหยิบจ่ายไปเลย
อ๋อ ค่ะเอาไปเอาคืนหน่อยนะคะน่าจะเห็นแล้วล่ะข่าวนี้นะ
โอ้อะ ค่ะ
อ้าว ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมดูกันหน่อย ใครจะเชื่อว่าแมวแค่ตัวเดียวเนี่ย
อืม
จะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งถึงขั้นบาดเจ็บหนักกับแมวนะ
ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลกว่าแสนบาทอ่ะ เป็นเพราะอะไรไปดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
ใช่เขาจะไปไหนเขาก็ไป
เขาจะร้องเสียงดังเออก็ต้องปล่อยให้เขาเดินไปทั่วเนี่ยเอาเอาแต่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าไทยรัฐทันข่าวมาดูข่าวเศร้าวงการลูกทุ่งไทยกับการสูญเสียสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะเป็นนักร้องระดับตำนานเลยนะคะมีเพลงที่เป็นระดับตำนานหลายเพลงเสียชีวิตเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
อืม
ทางเลือกใหม่ของการซื้อขายรถ ไม่ต้องผ่านนายหน้า มีรถมากกว่า หนึ่งพัน คัน ทุกคันผ่านมาตรฐานการตรวจสอบคุณภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด และปรับสภาพให้เนียบเหมือนรถใหม่ พร้อมส่งตรงให้คุณถึงบ้าน มั่นใจได้เลยเมื่อซื้อรถกับคาซัมวันนี้
ไทยเด็ด เด็ดตรงคัดของเด็ดจากชุมชนทั่วไทยมารวมที่นี่ ช่วยให้วิสาหกิจชุมชนเติบโต ไทยเด็ดพื้นที่ของเด็ดของคนไทย ที่ พี ที ที Station เติมเต็มทุกความสุข
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือน magic ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
สะอาดมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เทพไทยให้ใช้แค่นิดเดียว ไม่คิดว่าปากจะสะอาดครับ แต่พอลองใช้ปุ๊บ ปากสะอาดไม่น่าเชื่อ สะอาดทั่วทั้งช่องปากเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆครับ
หนึ่งในเคล็ดลับไข่เจียวฟูอร่อยไม่ธรรมดาของเจ๊ไฝ
ไข่ต้องสดจริง
เพราะเป็นไข่เกรด เอ เอ เกรดดีที่สุดตามมาตรฐาน ยู เอส ดี เอ สดจริงจนจีบได้ ไข่สด ซี พี สดจริงจีบได้
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ไม่แน่หรอกค่ะ จำที่สอนได้ด้วย ใหม่ Enfagrow A Plus My Pro สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ดี เอช เอ เพิ่ม ทู เอฟ แอล วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้งแต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove
ไทยรัฐทันข่าวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการช่วยเหลือสุนัขนะคะจากการถูกไฟฟ้าช็อตแต่ทีนี้การที่จะไปช่วยสิ่งมีชีวิตจากการถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยต้องเอ่อไปช่วยเหลือให้ถูกวิธีด้วยนะคะถ้าเอามือไปจับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ โดนด้วย
โดนด้วยแน่นอนนะคะจะต้องใช้ไม้หรือลักษณะที่ไม่ใช่ฉนวนไฟฟ้าเนี่ยนะคะใช่ค่ะเอาระมัดระวังนะคะ
ค่ะ มาต่อกันกับข่าวช็อกวงการเพลงลูกทุ่งของเมืองไทยเลยนะคะ เมื่อสูญเสียคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งในตำนาน เจ้าของเพลงดังนี่คือติดหูหลายๆคน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงใจจะขาดแต๋วจ๋ามอเตอร์ไซค์ทำหล่น
อืม
แล้วก็อีกมากมายนะคะ
ค่ะ
คุณสอนเพชรเนี่ยเสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลศิริราชด้วย
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะสำหรับครอบครัวคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะมาอัปเดตเกี่ยวกับโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า กันหน่อยนะคะนอกจากเรื่องของตัวเลขโควิด
อืม
สิบเก้า แล้วสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบคือคนในวงการบันเทิง
ค่ะ
รายวัน
เออ
นับเพิ่มขึ้นรายวันวันนี้เพิ่มขึ้นอีกสองนะคะเป็นเบื้องต้นนะคะเพราะว่าเป็นการนับเพิ่มเติมตั้งแต่ช่วงเช้าเดี๋ยวดูอีกว่าเย็นนี้จะมีเพิ่มหรือเปล่า
อืม
คนแรกคุณเป๊กวงซิลค่ะ